ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ Audi นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพามาดูนะคะในส่วนของรถที่เรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องอยากจับจองเป็นเจ้าของอย่างแน่นอนค่ะใช่ไหมคะพี่เจแอน
เป็นไงล่ะ ดูเอาแค่ฝากระโปรง เอาแค่ฝากระโปรงก่อน
เอาแค่ฝากระโปรงเราจะซื้อได้หรือเปล่า
ใหญ่ไหม ไม่ <laughs> แค่ฝากระโปรงนี่ขึ้นไปนอนนี่ได้เลยนะ ด้วยความใหญ่ของเขาเพราะอะไรเพราะว่าภายใต้เครื่องภายใต้ฝากระโปรงนี้เครื่องยนต์ของเขาใหญ่มากเป็นเครื่อง
โอ้โห ค่ะ
V8 สูบ คือ
V8 สูบ
ใช่เป็นเครื่องรูปตัว V นะครับ เป็นเรื่อง V8 สูบ เป็นเครื่อง 8 สูบ แล้วก็ 4,000 ซีซี
อือหือ
คือเรียกว่า เจ้าตัว R7 RS7
ค่ะ
Sportback คำว่า
ค่ะ
Sportback ก็คือจะเป็นแบบคล้ายๆ เหมือนระหว่างอยู่ตรงกลางระหว่างรถ 4 ประตูกับรถ 5 ประตูคำว่า Sportback ก็คือเปิดท้ายก็ได้
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
มันจะไม่เป็นที่เขาออกเหมือนรถ 5 ประตู
จะไม่เหมือนแฮชแบ็กเข้าไปอย่างนั้น
นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ มันไม่เหมือนรถ 4 ประตูนะครับฉะนั้น
ค่ะ
RS7 Sportback ของ Audi ตัวนี้นะครับเครื่อง
ค่ะ
V8 สูบ แล้วก็ 4,000 ซีซี
อืม
600 แรงม้าฟังดีๆนะ
โอ้โห
600 แรงม้า
โอ้โห
ที่ 6,000 ถึง 6,250 รอบต่อนาที
โอ้โห
นะครับ แล้วแรงบิดของเขา 800 นิวตันเมตร 800 นิวตันเมตรนี่คือลากรถบรรทุกที่บรรทุกหินอยู่เต็มๆได้เลยนะ
ลากได้เลย
ลากได้เลยรถพ่วง 18 ล้อเนี่ยเขาลากได้เลยนะเพราะว่า
โอ้โห
800 นิวตันเมตรแล้วมาที่
สุดยอด
2,050 รอบเท่านั้นเอง
ค่ะ
จนถึง 4,500 รอบต่อนาทีนะครับ
ค่ะ
เป็นเกียร์ tronic นะครับ ซึ่งมี 8 speed ฉะนั้นเรียกว่าเป็นเกียร์ที่แบบ smooth มาก แล้วก็มีกำลังมาก แล้วก็ไม่กระตุก คือ
อืม
smooth ราบลื่น แล้วก็มีกำลังถ่ายทอดที่ค่อนข้างดี สำหรับเจ้าตัว Audi
ค่ะ
RS7 Sportback ตัวนี้อยากให้ดูหลังคาแก้วครับ หลังคาแก้ว เพราะว่า
หลังคาแก้วนะคะ
ใช่ เพราะว่าเป็นซันรูฟนะครับ หลังคาแก้ว ลองเปิดเข้าไปดูข้างใน ลองเปิดเข้าไปดูข้างใน
เปิดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เปิดได้ครับนะครับ
อ่ะ
ก็จะเห็นนะครับลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ตั้งแต่เบาะเนี่ยมีคำว่า RS อยู่ที่ตัวเบาะเห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูเกียร์ของเขา
โอ้โหเกียร์สวยงามมาก
นะครับ พวงมาลัยท้ายตัดแบบสปอร์ตเห็นไหมครับ เป็นแบบสามก้านท้ายตัด แล้วก็ตัว push start นะครับ อยู่ที่คอนโซลกลาง
พุชสตาร์ทอยู่ด้านนี้
built-in ของเขานะครับ ที่ออกแบบมาทั้งหน้าจอเรื่องของ Air Condition หรือว่า touch screen สำหรับดูหนังฟังเพลง Entertainment หรือการบอกทริปคอมพิวเตอร์ที่ dashboard นะครับ จะสังเกตเห็นว่าของเขาเนี่ยนะครับ ออกแบบมาเป็น built-in คือทั้งหมดทั้งชุด แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นแบบ คือเรียบหมดเห็นไหมครับ แล้วก็แอร์เนี่ยตั้งแต่นู่นยันนี่นะครับ
เย็นทั่วถึงอย่างแน่นอน
เนี่ย ใช่นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆรถสปอร์ตเพราะว่าตัวเบาะก็เป็น bucket seat นะครับแต่ว่าเป็นรถ
ค่ะ
4 ประตู 5 ที่นั่งนะครับ
อืม
แล้วก็อยากให้ไปดูข้างหลังหน่อยนึงนะครับว่า ข้างหลังนะครับ ค่อนข้าง กว้างขวางนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดูเฉพาะล้อแม็กก่อนนะครับ เป็นไง สุดยอดไหมล้อแม็ก
สวยงามค่ะ
<laughs> นี่คือความที่เขาเป็นล้อแม็กที่มีขนาดใหญ่สวยงามแล้วก็แม็กลายนี้เราจะไม่เห็นเราจะเห็นเฉพาะตัว RS7 เท่านั้นที่เป็นแม็กที่เป็นลายนี้โดยเฉพาะนะครับตัวอื่นจะไม่มีแม็กลายนี้สังเกตดูอ่านเนี่ยสมมุติอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแม็กอีกลายหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือจะเป็นแม็กสำหรับลาย RS7 เท่านั้นนะครับ
สวยงามมาก
แล้วก็ตัวที่ นะครับที่เป็น นี่คือลักษณะ Sportback ก็คือขนของเข้าออกทะลุเข้าไปในห้องโดยสารได้แต่ว่าไม่ได้เป็นทางเข้าออกเหมือนรถ5ประตูแต่ก็ไม่ใช่รถ4ประตูนี่คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Sportback แล้วก็ที่ใส่ของเขากว้างขวางมาก
กว้างขวางนะคะใส่กระเป๋าเดินทางได้2ใบใหญ่ๆกดปิด
ใช่นะครับ อ่ะกดปิดแล้วเราไปดูราคากัน
อ่า
นะครับ
ราคา
Audi RS7 Sportback Quattro คำว่า
ค่ะ
Quattro คือขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
นะครับ ราคาอยู่ที่
10,700หรือเปล่าคะ
10,700,000 บาท
โอ้โห นึกว่า10,000กับอีก700บาท
ไม่ใช่10,700,000 บาท
อันนี้วางจองยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใครเขาจะให้จองรถ10 ล้านใครเขาจะให้จอง 10,000 ไม่มีหรอกนะครับ นี่ก็คือรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม